พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
มาทำเมนูกับข้าวสไตล์ไทยจีนกันดีกว่านะครับ สูตรนี้พลดัดแปลงจากไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราคุ้นเคยนะครับ เปลี่ยนมาใช้เป็นกุ้งโดยนำกุ้งไปทอดก่อนเล็กน้อยนะครับ ตัวซอสจะเป็นสไตล์รสชาติร่วมสมัยนิดนึงนะครับ จะมีรสชาติของซอสมะเขือเทศ น้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานครับ เริ่มจากการผสมซอสผัดเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ ซอสสูตรนี้นะครับก็จะมีรสเปรี้ยวๆหวานๆนะครับจากน้ำมะขามเปียกของไร่ทิพย์นะครับพลก็จะใส่ถ้วยไว้ก่อนเลย น้ำมะขามเปียกของไร่ทิพย์นะครับพร้อมใช้งานไม่ต้องเสียเวลามานั่งคั้นเองนะครับที่สำคัญก็คือว่ารสชาติได้มาตรฐานเหมือนกันทุกครั้ง เข้มข้นแล้วก็มีความเปรี้ยวหวานที่กลมกล่อมนะครับทำจากมะขามที่คัดสรรคุณภาพมาอย่างดีแล้วนะครับเพิ่มเติมด้วยซอสมะเขือเทศครับซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสและน้ำตาลทรายคนให้เข้ากันครับส่วนของซอสเรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทอดพริกแห้งนะครับทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ทอดกุ้งครับเราเริ่มจากน้ำมันอุณหภูมิ 160 องศาก่อนนะครับเราทอดของที่ไม่ต้องใช้ความร้อนสูงนะครับนั่นก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์อันนี้เป็นของไร่ทิพย์นะครับเวลาที่เราทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเพื่อนๆต้องคนเป็นระยะนะครับไม่งั้นเวลาที่เขาเป็นนอนอยู่ก้นกระทะเนี่ยบางทีผิวของเขาที่แนบกับก้นกระทะเนี่ยครับจะทำให้เขาสีคล้ำนะครับ พริกแห้งก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นพริกแห้งคุณภาพของไร่ทิพย์นะครับเต็มเม็ดนะฮะสีสันสวยงามมากทีเดียวนะครับก่อนที่ทอดเนี่ยแช่น้ำให้พอนุ่มนะครับประมาณ3นาทีก็พอแล้วครับ หลังจากที่เราทอดพริกแห้งเสร็จนะครับเร่งไฟเลยครับในการทอดกุ้งพลจะใช้ความร้อนสูงนะครับ200 องศาเซลเซียสเราจะมีส่วนประกอบของแป้งแห้งนะครับซึ่งได้แก่แป้งสาลีแป้งมันฮ่องกงเกลือแล้วก็พริกไทยนะครับพริกไทยป่นของไร่ทิพย์นี่แหละครับคนส่วนผสมให้พอเข้ากันนะครับสิ่งที่เราจะทำนะครับเพื่อให้แป้งเกาะเยอะๆนะครับไข่ขาวนะครับใส่ลงไปนะครับเอากุ้งลงไปคลุกเคล้ากับไข่ขาวครับผมเวลาที่เราทอดนะครับพลแนะนำว่าแบ่งทอดทีละครึ่งครับผมเพราะว่ากุ้งของเราเนี่ยออกมาจากตู้เย็นใช่ไหมครับเขาจะมีความเย็นเล็กน้อยดังนั้นถ้าเกิดใส่ลงไปทั้งหมดเลยเนี่ยบางทีอุณหภูมิจะลดลงเร็วมากเกินไปแป้งด้านนอกจะไม่กรอบนะครับนำกุ้งนะครับมาชุบแป้งครับผม ส่วนประกอบที่เราต้องทอดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราเตรียมกระทะใบย่อมๆนะครับใช้เวลาในการผัดเมนูนี้นะครับไม่ถึง3นาทีก็เสร็จพร้อมรับประทานแล้วครับน้ำมัน1ช้อนโต๊ะนะครับกระเทียมครับผมหอมใหญ่พริกหวานใช้สีอะไรก็ได้นะครับเซเลอรี่ไฟแรงได้เลยนะครับถ้าเราชอบให้ผักยังกรอบอยู่นะครับไม่ต้องผัดนานครับใส่ซอสที่เราเตรียมไว้ตามลงไปได้เลยครับ ต้นหอมครับผมปิดไฟได้เลยครับ พร้อมลงจานแล้วครับ และไล่ทิปนะครับก็ยังมีหอมเจียวกับกรอบหอมๆนะครับเข้ากันได้ดีกับเมนูนี้อีกด้วยครับเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมจัดเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะครับต้องบอกเลยว่าทำไม่ยากแรงบันดาลใจจากไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะครับกับรสชาติของกุ้งเม็ดมะม่วงในซอสที่มากับรสชาติแบบร่วมสมัยลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ